สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิคกี้สายฮาครับวันนี้ผมพามาดูฟอร์ดครับ โอ้สองเพลาครับแรงครับท่านพ่อแม่พี่น้องผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นไหนครับแต่มันแรงครับ เนื่องจากสติกเกอร์มันไม่มี <laughs> ผมอ่านไม่ถูก <laughs> โอ้ โหดันเกียร์สองสบายแล้วครับพี่น้องโอ้โฟวินปั่นแมวแมวแมวข้างล่างเลย โอ้สุดจัดครับพี่น้องคันนี้ครับ อยู่เส้น เส้นโคกกระดวดครับผมลำดวนโคกกระดวดครับ วันนี้ดันทำชั่วโมงครับพี่น้อง กับฟอร์ดสองเพลาครับโอ้แรงจะนับ สุดยอดเลยครับพี่น้องผมอยากได้รุ่นนี้เองครับนี่ สุดยอดครับฟอร์ดนี้แรงจัดครับพี่น้อง โชเฟอร์นี่แรงครับ ก่อนดินเต็มปุกกี้เลยครับพี่น้อง เรื่องแรงต้องยกให้ฟอร์ดครับ โอ้ ดูอะตกใบมีดเท่าไหร่ไปได้หมดครับพี่น้องอู้ สุดจัดครับ ฝั่งนั้นก็คูโบต้าครับผม <laughs> อ่ะก็ดินมาวางไว้ครับพี่น้อง โอ้แรงจัดครับคันนี้ <laughs> ฮะ หา YouTube โอ้ กอดดินเต็มปุ้งกีเลยครับพี่น้องแรงจัดครับ โอ้สองเพลาเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยครับ ยางหน้าเพิ่งดูไปเพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่ครับโอ้ ดันไปได้หมดเลยโอ้ ไรจะแรงขนาดนี้เนี่ย ถ้าเป็นคูโบต้าผมสามสิบสี่แรงแมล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 เลยครับแต่คันนี้ก็ดินไปหมดเลยครับโอ้ ผ่านยี่สิบหกครับผม เป็นผานของพีทีนะสิงห์ไฮเทคครับ เจ็ดผานพี่น้อง ตั้งง่ายครับผานรุ่นนี้นี่ ใบมีดก็น่าจะเป็นของพีทีครับฟอร์ดนี่ฟอร์ดใช้ดีไม่มีเสียว่าอย่างนั้น โอ้แรงจัดครับพี่น้อง อุ้มดินมาเต็มปุ้งกีเลยนะครับพี่น้องโอ้คันนี้ โอ้ ยังไม่ได้ครับโอ้ยัง กำลังไปได้ครับพี่น้องโอ้ กำลังจัดครับ โอ้ ยังไปได้ครับโอ้แรงจัดครับ โอ้เรื่องแรงนี้ต้องยกให้เขาจริงครับฟอร์ดนี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่อง YouTube นิกกี้สายฮาครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ เนื่องจาก นิกกี้หายไปนานครับมัวแต่วุ่นระเวีย งานหลายๆอย่างครับก็ไม่ค่อยได้ อัพลงได้ทุกวันสักเท่าไหร่นะพี่น้องก็ อ่ะนานๆทีนะพี่น้อง มาชมกันครับ ทำชั่วโมงครับฟอร์ดโอ้ดูปรับพื้นนาครับแหม เรียบครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับ ดันเกียร์สองสบายเลยนะพี่น้อง โอ้แรงจัดครับ วางใบมีดเท่าไรไปได้หมดครับ เออ คันนี้น่าจะหลายปีแล้วนะพี่น้องแต่ สภาพยังสวยครับยังไม่มีเยิ้มเลยนี่เครื่องยังแห้งอยู่ โอ้ถือว่าสุดยอดครับใช้ได้เลยครับ โอ้คันนี้นี่ ถ้าผมมีตังค์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผมอยากจะซื้อไอ้คันแบบนี้แหละครับ เพราะว่ามันแรงมากครับพี่น้องผมชอบเลยครับ <laughs> โอ้ เราก็พูดไปยิ้มไปนะอย่าไปเครียดกับมัน ผมก็อาจจะพูดไทยตกเขมรหน่อยนะพี่น้องเนื่องจากเป็นคนสุรินทร์เหลาเนาะ โอ้ พี่ๆก็มัวแต่ตัดกิ่งไม้ตัดเมะ อยู่นั่นครับ ฝนมันก็จะมาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้งิดชึงมาแล้วครับโอ้ งิดชึงแปลว่ามืดครับ โอ้ยสบายครับเกียร์สองนี่ เปิดปาดเปิดปาดเลยทีเดียวครับคันนี้ สุดยอดครับพี่น้อง โฟวินใหญ่ครับหมุนแมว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 เหมือนกับรถหกโลเลย เออแรงจัดครับฟอร์ดก็จะเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ครับจะควันอย่างนี้ครับ อันนี้ถือว่าไม่ควันมากนะครับผม โอ้ แรงเลยทีเดียวครับพี่น้อง วิธีชาวนานะพี่น้องก็ ต้อง ปรับพื้นนานะทำนาเราก็ต้อง ลงทุนมันสักหน่อยให้คุ้มกับ ค่าที่เราลงทุนไปนะถ้านามัน สูง ต่ำอย่างนี้น้ำมันก็ไม่เก็บนะพี่น้องต้องให้เสมอกันครับ โอ้ดูครับกอดดิน ไปได้ สุดยอดเลยครับ กอดอู้ โอ้ กอดไปเต็มปุกกี้เลยพี่น้อง โอ้ แรงจัดครับ โอ้ ดันไปสองสามกองเลยพี่น้อง โอ้ แรงจัด ถือว่าแรงจัดครับพี่น้องคันนี้ครับ โอ้คูโบต้าก็ ลากผ่านไปผ่านมาครับพี่น้อง โอ้ถอยสบายแล้วครับโอ้เร็วมากครับฟอน โอ้ทำชั่วโมงได้สบายครับคันนี้ครับ แรงจัดครับคันนี้ โอ้ แรงดีครับคันนี้ครับพี่น้อง ถือว่าใช้ได้ครับคล่องแคล่วเลยทีเดียวครับ อืม ไถที่หนึ่งครับ โอ้เข้าดีครับ โอ้กำลังครับพี่น้องไถสบายสบายครับ เกียร์สอง โอ้ รุ่นนี้ ถือว่าเร็วดีครับพี่น้องโอ้ผ่านยกง่ายครับผ่านยกเร็วครับ ไม่อึดอัดเหมือนกับ เพลาเดียวพวก หกหกหนึ่งศูนย์บางคันนะพี่น้อง อ๋อ กดดินไปอีกแล้วครับโอ้แรงจัดครับพี่น้อง อือหือ โอ้ดันเต็มลูกกีครับ โอ้ แรงจัดครับคันนี้ครับถือว่าสุดยอดครับ ยังไม่เยิ้มไม่อะไรเลยนะพี่น้องถือว่ายังสวยงามครับคันนี้ครับ โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่อง YouTube นิกกี้สายฮาด้วยนะครับผม มาดูการคล่องแคล่วของเขาครับพี่น้อง โอ้ยเรียบ โอ้ ชั่วโมงละห้าร้อยถือว่าไม่แพงนะพี่น้องบ้านเรานี่ กำลังดีครับ อืม โอ้ กอดดินเต็มชนี้เลย <laughs> ยี่เต็มชนี้เต็มพุ่งกีเลยครับโอ้ ยี่สีม ยี่ไทย ไทยจอ เอามาตะเลียไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> เอามาเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปทั้งหมด <laughs> เออ พูดไทยตกขมิ้นนิกกี้สายฮานี่ ทุนะก็อย่าถือสาเลยนะ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะพี่น้องเอา มาดูครับกอดดินอีกแล้วครับโอ้ สุดยอดครับถือว่าแรงครับพี่น้อง โอ้แล้วก็มาอีกกองหนึ่ง อ๋อไอตุเตรซัน แหมการถอยตโยติด โอ้สุดยอดครับคันนี้พี่น้อง เกียร์นิ่มครับไม่ดังกรอกแกรกกรอกแกรกเลยครับคันนี้ครับปุ้งกี อะไรก็ยกได้เร็วด้วยครับพี่น้อง เออ ไม่ขาดครับยังไปได้ครับแม่ โอ้ กำลังยังได้ครับ ไอ้เตรียตุเรซัน โอ้แรงดีครับพี่น้องครับคันนี้ครับ ถือว่าสุดยอดเลยครับผม โอ้สุดจัดครับพี่น้องฟอร์ดสองเพลาโฟวินครับพี่น้อง แรงจัด ปลัดบอกครับแหม ลูกพี่เธอ เธอสเตรสเนี่ย ฮะตะเงียมาเธอดิ ตะเงียเธอขนาดโอ้ โอ้อยู่บ้านจะรวยครับบ้าน เดียวกันกับดินด่วนนะ อาจารย์ป๊อกครับผม นาอาจารย์ป๊อกครับ อ่ะชมกันไปครับพี่น้อง แรงจัดครับคันนี้ถือว่าสุดยอดครับ โอ้ กอดดิน ได้ดีครับโอ้ น่าจะอยู่บ้านจรวยนะคันนี้เนี่ย จรวยก็มีแต่ ยูทูบเบอร์ดังๆครับอย่างดินด่วนครับผมลูกพี่วุฒิของเราครับสุดหล่อครับแหม รถดำหลายคันแล้วครับ หรือว่าจะเป็นเสียตินครับผม อยู่บ้านจรวยกันทั้งนั้นครับ ดูกันยาวๆครับพี่น้องครับผม สักสิบสามนาทีนะอย่าว่ากันครับคลิปนี้ผมให้ดู นานหน่อยนะเนื่องจาก แรงครับ โอ้ สุดยอดเลยครับคันนี้คนขับฝีมือด้วยนะพี่น้อง โอ้ยสุดจัดครับพี่น้องแรงครับผม อ๋อสวัสดีครับผมวันนี้นิกกี้สายฮาขอลาไปก่อนครับให้ดูกันแค่นี้ครับเดี๋ยวนิกกี้สายฮาจะทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้นิกกี้สายฮาขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ